ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมหนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการปฏิบัติงานครับของเจ้าหน้าที่ นะครับของสภ.ประโคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เวลา 14 นาฬิกานะครับ 20 นาทีนะครับประมาณ ดูนะครับเป็นการกวดขันวินัยการจราจรนะครับ ดูสิครับว่าเป็นไปตามระเบียบ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับ150 เมตรนะครับ ผมมาเมื่อสักครู่นี้ฮะมา มุ่งหน้า สู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมาจากประโคนชัย ได้มีอุบัติเหตุนะครับก่อนเข้าด่านฮะ มีอุบัติเหตุนะครับชนท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นระยะ150 เมตรนะครับมีป้ายบอก ชัดเจนนะฮะชัดเจน คือทางสน.ประโคนชัยสภ.ประโคนชัยเนี่ยเขาจะตั้งทั้งสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย ดูป้ายนะครับร้อยตำรวจเอกประจวบ เห็นนะฮะ อันนี้เป็นร้อยตำรวจเอกนะครับประจวบ ชาญประโคน รองสวปสภ.ประโคนชัยนะฮะ หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบ โทรแจ้งผู้บังคับการ โทร 09 8559 9914 หรือร้องเรียนนะฮะการปฏิบัติหน้าที่ สายด่วน 1599 นะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับมาจากแยกประโคนชัยจะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ไม่มีกล้องนะครับ กล้อง CCTV นะฮะฝั่งทางนี้จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูอีกฝั่งนะครับ ตอนนี้การจราจรนะฮะ ทั้งขาเข้าขาออกนะครับการจราจรก็ติดขัดมากนะครับ ในการตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรฮะ ซึ่งจะไม่ให้กระทบสิทธิ หรือลิดรอนสิทธิของประชาชนนะครับผู้สัญจร นะ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับใช้เส้นทางนะครับท่านผู้ชมครับ จนเกินพอสมควรนะฮะ ดูนะฮะ นะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูนะฮะการจราจรนะครับฝั่ง จากแยกประโคนชัยนะฮะมุ่งหน้าจังหวัด บุรีรัมย์นะฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมดูนะครับการจราจรครับ ติดขัดนะครับติดขัดนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ สถานีตำรวจภูธรประโคนชัยสวนย่อยนาราย ท่านผู้ชม ดูนะฮะ วันนี้ครับเป็นการนำเสนอการปฏิบัติงานนะครับการปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าหน้าที่นะครับตำรวจ กับสภ.ประโคนชัยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูป้ายฝั่งนี้นะ <coughs> ป้ายฝั่งนี้ก็เป็นร้อยตำรวจเอก ชาญประโคนนะครับเช่นกันครับ นะฮะตั้งทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ฝั่งขาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมุ่งหน้าแยกประโคนชัย นะแยกประโคนชัยนะครับ เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ150 เมตรนะครับหรือว่าโอเคนะครับ150 เมตรครับ ดูนะฮะดูใน ดูกล้องฮะดูกล้องดูกล้อง ครับ นี่เป็นกล้องนะครับ นี่เป็นกล้องนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับกล้องนะ ติดกล้องวงจรปิดที่ด่าน บันทึกภาพการปฏิบัติ งานตลอดตรวจสอบได้ย้อนหลัง3 วัน นะครับเป็นกล้อง CCTV นะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าเป็นตามระเบียบของสตช.หรือไม่นะฮะ ดูนะฮะ การจราจรนะฮะเมื่อสักพักนี้ฝั่งทางนี้ จากจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะมาที่แยกประโคนชัยก็ ติดยาวพอสมควรนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะ ครับสวัสดีครับ นั่นผู้คุมด่านร้อยตำรวจเอกประจวบป่ะครับ
ครับประจวบนามสกุลครับอยู่ด้านในครับผม
ครับผมได้สัมภาษณ์ได้ไหมครับ
โอ้ตอนนี้น่าจะกำลังยุ่งอยู่เลยครับ
โอเคครับถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับในการระเบียบนะครับของสตชนะฮะ ท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะว่า เป็นไปตามระเบียบของสตชหรือไม่ นะ อันนี้ปรับที่นี่เลยใช่ไหมครับท่าน
ยังครับก็จะมีชำระผ่านแอปผ่านอะไรได้นะครับแล้วก็มีบริการลงข้อมูลเวลาเราออกใบสั่งเองก็ลงข้อมูลเลยครับ
อ่าฮะ อ๋อลงข้อมูลผ่านระบบ PTM นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ต้องใช้พนักงานสอบสวนครับ
พนักงานสอบสวนมีครับผมครับ
พนักงานสอบสวน
ครับ
ครับ ในการปรับอย่างนี้ ก็จะเป็นผ่านระบบ PTM เนี่ยต้องมีพนักงานสอบสวน นะสอบปากคำ
ก็ ไว้สอบปากคำถ้าเป็นคดีอาญาเป็นอะไรเนี่ยก็ต้องมีสอบปากคำ
ไม่ใช่ครับมัน เวลาเปรียบเทียบปรับนี้ต้องลงสมุดเล่มเหลืองนะครับสอบ
ลงสมุดครับ ลงสมุดเรื่องเหลืองคดีอาญาหรือว่าคดีที่มีคดีเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับ
ไม่ใช่ครับพรบจราจรทางบกมาตรา 140ครับ
ครับก็จะมีครับลงที่สถานีตำรวจครับผม
ลงที่สถานีตำรวจเพราะว่ามัน คงจะไม่ใช่นะครับท่านครับเพราะว่า
ครับผม
ตามระเบียบที่ถ้าปรับที่นี่ก็มีพนักงานสอบสวนนะครับต้องลงสมุดเล่มเหลืองณที่จุดตรวจเลยนะครับที่จุดที่เลยนะฮะถ้าประสงค์ไม่อยากจะ
ครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบหัวหน้าด่านเนี่ยเชิญพบหัวหน้าด่าน
เสียค่าปรับ ท่านคงไม่สะดวก
ครับเดี๋ยวพี่อยากสอบถามอะไรเดี๋ยวพี่สอบถาม
ครับครับได้ครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะฮะ <coughs> นี่นะฮะเดี๋ยวผม จะสอบถามน้องๆนะครับที่เดินออกมานะฮะรอสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ นะดูการจราจรนะครับ ไม่เป็นการรบกวนริดรอนสิทธิและเสรีภาพนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนของประชาชนนะครับผู้สัญจรไปมานะฮะ ในระหว่างเดินทางจนมากเกินแก่สมควรนะครับเกินสมควร นะนี่คำสั่งของผบ.ตร.นะครับท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศไปพลางก่อนนะครับ นะคดีมาตรา140ฮะพรบจราจรทางบกนะฮะมาตรา140อาจจะชำระก็ได้ไม่ชำระที่นี่ก็ได้นะครับ รับใบสั่งแล้วนะครับมาตรา141ก็สามารถชำระได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ ภายใน7วันนะฮะภายใน7วัน แต่ถ้าจะ ชำระที่นี่นะฮะโดยระบบ PTM หรือระบบใดก็ตาม นะฮะต้อง มีพนักงานสอบสวน จะต้องลงบันทึกนะครับสมุดเล่มเหลือง นะฮะ ทุกครั้งฮะทุกรายนะครับท่านผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับ ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับแวะเยี่ยมชมนะครับการปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ จราจรนะครับเป็นจุดกวดขันวินัยจราจรของสภ.ประโคนชัยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับสักครู่นะครับผู้ชมครับดูจัดวางก่อนนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รับชม นะครับรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในการคอมเมนต์ นี่เป็นการนำเสนอนะครับเผยแพร่ ผ่านเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม นะโปร่งใสนะครับสามารถตรวจสอบได้นะครับท่านผู้ชมครับ จราจรก็เบาบางแล้วนะครับ ครับมีใบสั่งน้อยนะครับมีใบสั่งน้อย โทษครับพี่ครับพี่จ่ายเงินสดเลยไหมครับเสียค่าปรับเลยไหมครับเมื่อกี้นี้ครับเสียเลยใช่ไหมครับตอนที่วางจ่ายค่าปรับได้มีพนักงานสอบสวนลงบันทึกเล่มเหลืองไหม ได้เซ็นอะไรไหมฮะได้เซ็นสมุดเล่มเหลืองไหม
เซ็น
แค่นี้ครับอ๋อเซ็นแค่ใบเสร็จใบเดียวใช่ไหมครับพี่ พี่โดนข้อหาอะไรครับ
นะ
พี่โดนข้อหาอะไรครับ
ท่อสั้น
อะไรนะ
ท่อ
ท่
ครับ
อสั้น ท่อเสีย
ครับ
สั้น อ๋อครับครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ ไม่ได้ลงนะฮะไม่ลงสมุดเล่มเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ลงสมุดเล่มเหลืองนะครับท่านผู้ชมครับ ค่าปรับนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะ ฝั่งขามุ่งหน้า จากแยกประโคนชัยนะฮะมุ่งหน้าจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็เบาบางแล้วนะครับการจราจรก็ไม่ติดขัดแล้วฮะ เมื่อสักครู่นะฮะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งรายฮะชนท้ายนะครับก่อนเข้าถึงด่านนะครับประมาณ300 เมตรนะฮะท่านผู้ชม นะครับ ทางหัวหน้าชุดยังไม่สะดวกนะครับยังไม่สะดวกนะ นะเบาบางเลยครับการจราจรก็เริ่มเบาบางแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ได้สัมภาษณ์นะครับ พี่ผู้ชายนะครับสักครู่นี้นะครับก็ได้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่า ได้ลงสมุดเล่มเหลืองไหมเปรียบเทียบปรับเพราะว่าไม่ได้ลงครับเซ็นแค่ใบเดียวคือใบเสร็จ แค่นั้นเองนะครับ ใส่จะพัก เลิกด่านเลยครับเพราะว่าเห็นรถถอยไปแล้วนะฮะ ต้องเก็บนะถอยไปเก็บแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองสัมภาษณ์ที่ผู้หญิงคนนี้ คือผมมองด้วยสายตานะครับทางซ้ายมือนะครับว่าไม่ได้ลงสมุดเล่มเหลืองเลยนะไม่รู้ผมคิดอะไรเลย ผมเข้าใจผิดและเข้าใจถูกนะฮะว่าการเปรียบเทียบปรับนะฮะณจุดตรวจ ทุกครั้งนะครับทางพนักงานต้องมีพนักงานสอบสวนนะฮะต้องลงสมุดเล่มเหลืองทุกครั้งใช่ไหมครับ ผ่านระบบ PTM หรืออะไรก็ตามนะฮะ น้องครับขออนุญาตครับน้องจ่ายเงินสดไหมครับหรือบัตรใบสั่งครับ
มาจ่ายวันหลังครับ
อ๋อมัน7 วันนะครับจ่ายที่ไหนก็ได้เนาะมาตรา141ครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้องครับครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
น้องบิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์นะฮะ ครับที่ไหนก็ได้นะครับภายใน7 วันทั่วราชอาณาจักรครับ ครับผม โดนข้อหาอะไรครับผมโทษครับ
มาส่วนครับ
อ๋อส่วนพวกโอเคครับ เป็นกล้องนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเป็นกล้อง นะฮะกล้องที่ติด หน้าอกนะครับกล้องที่ติดหน้าอก กล้อง ซึ่งไม่ใช่กล้อง CCTV นะฮะ
ฮัลโหลครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวตั้งด่านอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวกลับไป
ท่านผู้ชมครับมาดูบรรยากาศนะฮะ ที่ศูนย์ปฏิบัติงานจราจรสภ.ประโคนชัย บนถนนโชคชัยเดชอุดมครับหมายเลข24นะครับท่านผู้ชมครับ เก็บด่านไปที่เรียบร้อยนะครับเก็บด่านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเมื่อสักพักนะครับผมผ่านเข้าด่านมานะฮะติดประมาณ 300-400 เมตรนะครับติดเข้าด่านแล้วก็มีอุบัติเหตุนะครับ2 คันนะฮะตรงปั๊มคาวเทคนะฮะตรงปั๊มคาวเทคชนอยู่เลนขวานะฮะชนอยู่เลนขวาเลย ก่อนเข้าด่าน ตอนนี้การจราจรก็ ไหลล่องคล่องตัวเลยครับว่าเจ้าหน้าที่ เลิกตั้งด่านแล้วนะครับเก็บ วัสดุสิ่งของอุปกรณ์ในการตั้งด่านที่เรียบร้อยนะฮะ คือตั้งได้นะฮะแต่ ไม่เป็นการรบกวนนะครับสิทธิและเสรีภาพนะครับการใช้ถนนของภาคประชาชนจนมาก เกินไปนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะฮะไม่ต้องเยอะไม่ต้องไป ปิดกั้นถึงขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ การจราจรฮะไม่ติดขัดเลยนะฮะถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ตั้งนะครับการตั้งด่านดีนะครับดีนะครับ มันเป็น ข้อกล่าวหาโดยโทษนะครับ ดีครับการตั้งด่านดีไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่เจ้าหน้าที่นะครับต้องตามถูกต้องตามระเบียบนะครับตามคำสั่งนะครับของผู้บังคับบัญชานะฮะ ถ้าทำถูกต้องนะครับ ประชาชนเขาก็ไม่อิดออดครับ ผิดก็คือเรารับผิดนะครับเราไม่สนับสนุน คนทำความผิดนะครับเราไม่สนับสนุนนะครับ ทุกคนอยู่ใต้ ภายรัฐธรรมนูญนะครับใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันนะครับภายใต้กฎหมายเดียวกัน ครับกล้องนะครับเรื่องกล้องก็ ผมเข้าใจว่ายังไม่ถูกต้องนะครับต้องเป็นกล้อง CCTV นะฮะ และต้องมีหมายเลขกุลพันธ์นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นกล้องของ ทางเจ้าหน้าที่ที่ติดหน้าอกนะฮะเป็นกล้องที่ติดตัวแค่นั้นเองนะครับ สามารถ จะทำได้หรือไม่นะฮะ อันนี้ผม ไม่ทราบนะครับแต่ตามระเบียบนี้ต้องเป็นกล้อง CCTV ครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยครับน้องครับ โดนข้อหาอะไรครับผม
น่าจะภาษีขาดครับ
อ๋อภาษีขาดปรับเท่าไหร่ครับน้อง
200ครับพี่
ครับ 200 เมื่อกี้นี่เสียค่าปรับทางเจ้าหน้าที่ได้ลงสมุดเล่มเหลืองไหม
ครับ ไม่แน่ใจครับ
ได้เซ็นสมุดเล่มเหลืองไหมยาวๆเหลืองๆได้ลงไหมฮะ
ไม่
ได้เซ็นกี่ที่ครับได้เซ็นกี่ที่
นี่ครับเซ็นแค่ใบนี้ครับ
ได้เซ็นแค่ใบเสร็จใบเดียวเนาะอ๋อ
ครับ
โอเคไม่จริงๆอะพนักงานสอบสวนต้องสอบสวนเราก่อนแล้วก็ลงสมุดเล่มเหลือง
ครับ
แล้วค่อยออกใบสั่งนะครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
แต่นี่น้องไม่ได้เซ็นเนาะ
ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับน้องขอบคุณครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับท่านไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ไปรบกวนท่านนะครับ อ่ะครับ เราไม่รบกวนท่านนะครับ เราก็ไม่รบกวนเจ้าหน้าที่นะครับจนมากเกินไปนะฮะ <laughs> เหมือนเจ้าหน้าที่ จะต้องไม่กำจัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชน จนเกินไปเช่นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมหนุ่มสารยานะครับ หัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับรายงาน ในเขตของที่อำเภอประโคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะบนถนนโชคชัยเดชอุดมครับหมายเลข24ครับ ท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าติดตามเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ